นี่ก็หน่อยคุณผู้ชมมันมีข่าวแบบนี้อีกแล้วใส่แหวนเอาไว้นานๆคุณระวังคุณมีไหม
ครับ อือฮึ ครับ ผมยังไม่มี
เอาคุณไม่มีเอาดิฉันมีแต่
ไม่มีใครมั่นหมายเลยเนี่ยโอ้โฮ
ดิฉันมีแต่ว่าตอนนี้ยังไม่แน่น
<chuckles>
<laughs> อ่ะใส่แหวนไว้นานๆพอใส่นานเข้าบางคนใส่เป็น10
ครับ
ปีไม่เคยถอดนะคุณบุ๊ก
นิ้วเราก็ใหญ่ขึ้นนะ
ใช่มันบางคนน้ำหนักขึ้นอีกนะมันบวมบวมบวมเหมือนผู้ชายคนนี้นิ้วบวมเป่งบอกไม่ไหวแล้วใส่มาเป็น10
เออ ครับ
ปีพี่กู้ภัยช่วยได้ไหมอ่ะ
ครับ
ดึงเลยเอาทำไมมันคือว่าตอนนี้มันไร้ความรู้สึกแล้วลูกพี่เอาเลย
โอ
โอ้โฮ
้ยคุณบุ๊คคุณได้ยินเสียงไหม
ได้ยินเสีย
ถ้าเกิดว่า
เสียวนิ้วเลย
ถ้าคุณเป็นพี่ผู้ชายคนนี้
โอ้โฮ
แล้วเสียงไงคุณเสียวไหม
เสียวสิครับไม่กล้ามองเลย
โอ้มันกลัว กลัวไม่รู้แหวนจะหลุดหรือนิ้วฉันจะหลุดดี
เออ <chuckles> นะแต่พี่กู้ภัยเขาทำด้วยความชำนาญนะครับและที่นี้มีการถามพี่แล้วเนี่ยต้องตัดแหวนแต่งงานเลยนะเมียพี่ว่าอะไรไหมไม่ฮะเพราะเมียยืนอยู่ใกล้
โอ้ ใช เมียบอกอะไรเหอะตัดเหอะช่วยสามีฉันก่อน
ๆเมียอนุญาตฮะ
ค่ะนี่คือพี่วรเดชชัยมนตรีนะคะอายุ32อย่างที่คุณบุ๊คบอกภรรยากับลูกอยู่ตรงนั้นด้วย
ครับ
ขอความช่วยเหลือกู้ภัยจังหวัดพัทลุงตัดแหวนทองอันนี้ให้หน่อย
โอ้ย
แหวนทอง1 บาทนะคะ
ครับ
ติดอยู่ที่นิ้วข้างซ้ายโอ้โหรัดจนมันบวมมันแน่นเขาบอกเขาเจ็บมาก
ครับ
เนี่ยพยายามถอดทุกวิถีทางแล้วทำไม่ได้สุดท้ายต้องมาขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยกู้ภัยพัทลุงก็เอาอุปกรณ์ทั้งหมดที่คิดว่าจะช่วยได้คีมหนีบก็มาเครื่องเจียก็มาตอนแรกใช้คีมเอาไม่ออกสุดท้ายต้องใช้เนี่ยไอ้เครื่องเจียเนี่ยแหละค่ะลุ้นกันทั้งเจ้าหน้าที่ลุ้นกันทั้งคนที่เนี่ยคุณพี่วรเดชเนี่ยแหละค่ะที่ถูกแต่ติดอยู่กับนิ้วแบบนี้ช่วยกันพักใหญ่สุดท้ายตัดแหวนออกได้นะท่ามกลางความโล่งใจของทุกคนนะคะถึงขั้นยกมือไหว้ขอบคุณพี่กู้ภัยเลยตัดแล้วเป็นนี้เลย
ครับ ครับโอ้
อุ้ยมันทองค่อนข้างหนานะคุณบุ๊กเนาะ
เออใช่ๆพี่ต้องเปลี่ยนแล้วมั้งทองวงต่อไปต้อง2
เพราะว่า1 บาทเลยอ่ะ
บาทแล้ว <chuckles> วงใหญ่อีกหน่อยนึง
ว้าย พี่วรเดชบอกแบบนี้แหวนทองวงนี้เป็นแหวนแต่งงานสวมติดนิ้วมาตั้งแต่แต่งงานกันเป็น10 ปีกับภรรยาเนี่ยแหละไม่เคยถอดนะเอาจริงๆก่อนหน้าไม่กี่วันเขาบอกเขาไปเกิดอุบัติเหตุนะแล้วเหมือนกับมันคงไปกระแทกยังไงสักอย่างแหวนมันผิดรูป
ครับ อ๋อๆๆ ครับ
หลังจากนั้นนิ้วนางที่สวมแหวนเริ่มเจ็บเจ็บเจ็บอ้าวสุดท้ายเอาไม่ออกก็ต้องมาขอกู้ภัยช่วยอย่างนี้ล่ะค่ะ
ครับ เออนะฮะบางคนคือใส่ตลอดเลยนะแหวนแต่งงานอะไรแบบเนี้ยไม่ถอดเลย
ใช่ ไม่เคยถอดไม่ถอดเลย
ตอนอาบน้ำถอดไหม คือบางคนก็ถอดบางคนก็ไม่ถอด
ไม่ถอด แต่ขวัญไม่ถอดนะ
อ๋อเหรอครับคุณระวังนะเดี๋ยวนิ้วบวมนะเออ
นะคะ ไม่เป็นไรจะได้เพชรเม็ดใหม่
<chuckles> นะฮะ